ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลา เย็นๆแล้วนะครับเนาะ เนื่องจากก็วันนี้ก็ กรีดยางเก็บยางเรียบร้อยแล้วก็กลับบ้าน มาเหนื่อยๆพอดีครับหลังจากเสร็จแล้วว่าจะได้รดน้ำต้นไม้ต้นไหลเขาพอดีเลยครับไม่ต้องรดนะครับเนาะ เนื่องจากฝนเขาก็รินมาประปรายโปรยๆให้พอดีเลยนะครับผม นี่ครับนี่คือ ตรงที่เราว่าจะรดน้ำผักเนาะเป็นบวบนะครับเนาะ <laughs> ไม่ต้องรดแล้วบวบนะครับเนาะนี่ครับบวบก็กำลังจ่อลูกจ่อผลเหมือนเดิมนะครับเนาะ นี่คือส่วนบวบนะครับเนาะ ไม่ต้องรดแล้วนะครับเนาะ ได้ลูกครับนี่ก็เก็บกินเรื่อยครับผมนี่ เริ่ม เยอะพอสมควรเริ่มเป็นลูกเป็นผลเยอะแล้วนี่ นี่ครับเนาะ เริ่มเป็นลูกเป็นผลเยอะแล้วครับบวบ พอได้กินนะครับเนาะพอได้กินพอได้ขาย คือพูดง่ายๆ ก็เอาไปขายเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะเนื่องจากว่า กินไม่ทัน <laughs> กินไม่ทันก็ไปขายหน่อยนะครับเนาะไม่ได้เยอะนะครับเนาะขายไปแค่20 บาท30 บาทประมาณนั้นนะครับผม ครับอันนี้ก็ส่วนพริกเราก็งาม พอสมควรนะครับเนาะนี่คือเป็นพริกขี้หนูใหญ่นะครับเนาะ เป็น พริกขี้หนูใหญ่นะครับไม่ค่อยได้กินค่อยได้ใช้เลยครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นพริกขาวนะครับเนาะ นี่ครับพริกขาวๆนะครับเนาะ ไว้จะกินลาบกินก้อยหรือใส่อะไรกันทีนะครับเนาะ อันนี้คือส่วนพริกขาวนะครับเนาะเป็นพริกขาวนะครับเนาะ นี่ก็พริกขี้หนูนะครับถ้า ใครที่จะชอบกินเผ็ดอะไร เป็นพริกขี้หนูใหญ่ ส่วนด้านนี้ก็เป็นพริกขาวนะครับเนาะก็อยู่ติดกันนี่ครับเนาะ นี่ครับพริกขาวๆนี่ครับเนาะ ดูเพื่อนๆกินไม่ทันนะครับผม พอดีไม่ต้องรดน้ำเลยวันนี้ฝน ตกให้ครับนี่ส่วนเป็นบักน้ำนะครับเนาะภาษาอีสานเรียกบักน้ำนะครับเนาะ เป็นเหมือนจะเป็นไอ้นี่ อะไรนะเรียก น้ำเต้านะครับแต่ว่าเราจะเรียกว่าเป็นหมักน้ำนั่น ไม่ค่อยสมบูรณ์ดีเท่าไหร่นะครับเนาะหมักน้ำนะครับ ปกติผมจะรดน้ำแถวนี้นะครับ ทีนี้ไม่ต้องรดแล้ว ครับนี่ส่วนแฟงนี่ก็ เหมือนกันนะครับผม นี่ครับผักบุ้งตามพื้นนี่เราก็ไม่ได้ทำลายอะไรนะครับเนาะ ไว้เก็บให้เป็ดอะไรมั่งนะครับเนาะ ครับส่วนแฟงนู้นนะครับเนาะเป็นลูก เยอะพอสมควร กินไม่ทันนะครับเพื่อนๆก็ เก็บไปขายนะครับเนาะ <laughs> เก็บไปขายเหมือนกันนะครับเนาะนี่คือ แฟง เก็บไปขายนู่นนี่ครับเป็นลูกอ่อนต้นเอ็นแต้นเหมือนกันนะครับเนาะ นี่ครับคือเราปลูกไว้กินกินไม่หมดเราก็ ไปให้ร้านค้าได้ครับลูกละ10 บาท10 บาทนะครับนี่เนาะลูก10 บาทนะครับเนาะ เรากินไม่ทันนะครับเนาะ ครับนี่ ดูสิ อันนี้ไว้ทำพันธุ์เด้อนี่นะครับนี่ลูกหนึ่ง นี่ เอาไว้เป็นลูกไว้ทำพันธุ์ก็เบลอเลยครับนี่ดูเบลอเลยนี่ นี่ครับนี่ ขาวแล้วสีขาวแล้ว ไว้ทำพันธุ์ครับผม ส่วนลูกเล็กๆอันนี้ก็เราก็ เก็บ ขายกินไม่ทันเราก็ขายนะครับเนาะ ส่งให้ แม่ค้า อันไหนก็ สองสามลูกประมาณนั้นครับเพื่อนๆลูกเล็กๆเขาก็จ่อมาเยอะแล้วนะครับจ่อมาเยอะแล้ว แฟงรู้สึกว่าจะดกเป็นพิเศษนะ <laughs> ดกเป็นพิเศษเลยครับสำหรับแฟงนะครับผม ครับนี่คือพืชผักสวนครัวเราไว้ปลูกกินเองก็ประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆ พอดีละไม่ต้องรดน้ำ <laughs> ฝนมาพอดีไม่ได้รดน้ำแล้ว เป็นไงเนาะเป็ดนี่ เป็ดไข่ก็ไม่ไข่สักทีโอ้ไหน เมื่อไหร่พวกเจ้าจะไข่ให้สักที <laughs> ไม่ยอมไข่เลย แม่ไข่อยู่4 ตัวตัวผู้ก็แยกไว้อยู่ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ โอเคเลยครับผมเดี๋ยวยังไงก็ ขอขอบคุณนะครับผมที่รับชมขอบคุณครับ